โรงเรียนบ้านยางเปา เนาะบ้านแม่ระมีดหลวงเนาะทุกคนทุกท่าน บรรยากาศยามเช้า รับแสงเงินแสงทอง อ่าสมาชิกก็กำลังรับประทานอาหารเช้า อ่าก่อนเดินทางลงจากเขาเนาะ อ่าแล้วก็เดินทางแยกย้าย ก่อนจะจรจากไกลก่อนจะไปจากกัน กิจกรรมใน เช้านี้ เราก็จะร่วมกันรับประทานอาหารเช้าเนาะ บางคนบางท่านชาวบ้านก็มาถวายอาหารเช้าถวาย ผลหมากรากไม้แก่พระคุณเจ้าเนาะ บาง บางท่านก็นั่งผิงไฟ ผิงไฟอากาศเย็นสบายเนาะ สมาชิกก็กำลังรับประทานอาหารเช้าอยู่ ทุกคนทุกท่าน อากาศดี เนาะ เดี๋ยวรับประทานอาหารเช้าเสร็จเดี๋ยวประมาณแปดโมงแล้วจะเราจะ <coughs> เราจะเดินทาง ลงจากเขาเนาะ นำภาพบรรยากาศสวยๆมาให้ทุกคนทุกท่านได้ชมกัน